สุดสงสาร ทหารแนวหน้า แนวปะทะ อัดคลิปทั้งน้ำตา เหลือทนกับสิ่งที่พูดไม่ได้ ยึดปราสาทแทบตาย สุดท้ายไอ้พวกขายชาติทำเสียหมด ใครที่ได้ติดตามสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งกินเวลาการปะทะอย่างดุเดือดเป็นเวลา ห้า วัน ก่อนจะเจรจาหยุดยิง ที่น่าสนใจที่สุดคือ ทหารไทยทำได้ดีมาโดยตลอด สามารถยึดภูมะเขือได้อย่างเบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำลายฐานเขมร รวมถึงกระเช้าขึ้นเขาจนพังพินาศ ทางด้านช่องอ่านม้า กกกินพื้นที่เข้าไปได้อีกจำนวนไม่น้อย ส่วนปราสาทตาเมือนธมก็ปกป้องอย่างดี แต่ที่ทำให้คนไทยช็อกคือ ทำไมปราสาทตาควายถึงตกไปอยู่ในมือของเขมร ทั้งที่ในวันปะทะกันช่วง สิบ นาทีสุดท้าย ก่อนจะประกาศหยุดยิง โซนนี้ถูกจับตามองอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นสมรภูมิที่สำคัญ เขมรยอมเทกองกำลังทั้งหมด รวมถึง บี เอช คิว หน่วยรบที่ดีที่สุดในประเทศมาสู้ในบริเวณดังกล่าว และหลังจากจบศึก ทหารไทยประกาศชัยชนะ ประกาศชัดว่ายึดปราสาทตาควายได้แล้ว แต่อยู่ๆผลก็เปลี่ยน นั่นจึงเป็นเหตุให้คนไทยสะเทือนใจมากๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า แนวหน้าเป็นอย่างไร การสู้รบการยึดดินแดนเป็นอย่างไร จนกระทั่งเราไปเจอคลิปหนึ่งมา เป็นคลิปทหารแนวหน้าออกมาพูดถึงประเด็นความอัดอั้นตันใจ ซึ่งก็ทำให้คนไทยจำนวนมากเข้าใจในเหตุการณ์บางอย่างมากขึ้น เราลองไปฟังพี่ทหารคนนี้พูดกันดีกว่าครับ
เอาไปแบบเป็นร่างก็มี เอาไปแบบเป็นชิ้นส่วนก็มี
มีทุกแบบ มีเอาแบบไหน มีทุกแบบ
ก็ขออภัยนะพี่น้องทั้ง แปดพันสองร้อย คนนะครับถ้าผมพูดอย่างหนึ่งอย่างใดผิดไปนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยบางคำพูดนะพวกผมก็พูดไม่ได้ทหารทุกคนพูดไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเรามีกฎระเบียบมีวินัย พูดไม่ได้ ถ้าพูดไปผิดเพราะเราอยู่ใต้ภายใต้กรอบกฎหมาย ของรัฐไทย ของประเทศที่เรารักและเคารพและหวงแหน
มันบุรุษอุตส่าห์ตีมาได้เรามาทำเสียหมด เรามาขายชาติกันเองเออไร้สาระพวกคอร์รัปชันนะตัวดีคนละ น่าจะยิงให้ตาย
พูดไม่ได้พี่น้องอย่าพูดแบบนั้นไม่ได้ เราพูดได้แต่ว่าพูดได้ถ้าพูดแล้วเป็นภัยต่อเราอย่าพูด เดี๋ยวเราจะเดือดร้อน
พวกคอร์รัปชันมันก็ไม่
ก็ สวัสดีนะครับพี่น้องทั้ง
เรา
แปดพันแปดร้อย คน
ฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง
แปดพันแล้ว
ที่เข้ามานะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทหาร ทหาร
อยู่แดนไหน
ที่อัดอั้นตันใจนะครับ ผมรับไม่ได้พี่ที่เราจะเสียแผ่นดิน ใช่ครับ เจ็บ ผมมั่นใจนะครับไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะทหารทั้งประเทศนะ ก็จิตใจเหมือนผมนะ รู้สึกเหมือนผม
โอ้ย
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณ นั่น พี่ๆทหารก็อยู่บนไลฟ์นะ ความรู้สึกผมกับพี่น่าจะเหมือนกันณตอนนี้นะ ชีวิตเพื่อนเรา ชีวิตน้องพี่ ที่เสียไป ผมคิดมาตลอดครับ ว่าผมเกิดมาเป็นทหารผมได้ทดแทนคุณแผ่นดิน ได้ทำงานเพื่อแผ่นดิน และผมก็เปิดดู คลิปที่บอกว่า เราเกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้ได้ทำอะไร ให้กับผืนแผ่นดินนี้บ้าง หนึ่งชีวิตของเรา ความภาคภูมิใจ ที่ได้ทำเพื่อแผ่นดินนี้ เราเสียชีวิตไป เราได้สร้างอะไรไว้ผืนแผ่นดิน บ้านเกิดเมืองนอนเรา ผมภูมิใจตลอด ผมได้ใส่ชุด ที่ พระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน ทำงาน เพื่อพระองค์ท่าน ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน มันเจ็บปวด ทำไมทหารถึงยอมแลกชีวิต ก็เพราะแบบนี้ครับเพราะเราอุดมการณ์เดียวกัน สิบปีแล้วครับ เกือบสิบปีแล้วที่ผม ไม่ร้องไห้อยู่ในใจแบบนี้
มันสะอึกในใจ
มันเจ็บนะร้องไห้น้ำตาไม่ไหล ขอบคุณครับขอบคุณ พี่น้องที่ส่งกำลังใจ ผมไลฟ์พี่น้องอยู่กับผม
ทั้งหมดนี้ คือข้อมูล และภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุข ความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ